คุณผู้ชมไปดูเรื่องราวของหนุ่มเมียนมาหายตัวไปเจ็ดวันเจ็ดวันนะฮะสุดท้ายกลายเป็นศพแล้วศพที่ไปเจอเนี่ยตัวเงินตัวทองเทะจนเละไปหมดเลยแต่นายจ้างเขาบอกว่าที่ตายเนี่ยไม่ได้ตายธรรมดาน่าจะโดน
อืม
ทำคุณไสยจนตาย
อุ๊ย
แล้วก็เลยมีสภาพโดนตัวเงินตัวทองแทะร่างแทะศพแบบนี้
คือแทะแบบไม่เป็นสภาพคนเลยอะค่ะ
เออไม่รู้ผู้หญิงคนไหนไปทำ
อุ๊ย น่ากลัวมาก
ทำคุณไสยหรือไม่อย่างไรอันนี้เป็นการตั้งข้อสังเกตแต่ยังไม่แน่ใจว่าใช่เรื่องนี้หรือไม่นะครับ
ค่ะ อืม
ตำรวจสน.ราชบุรณะรับแจ้งว่าไปเจอศพผู้เสียชีวิตภายในคลองระบายน้ำซึ่งมันอยู่ข้างบ้านเช่านะฮะในซอยพุทธบูชาสามสิบแปดก็ไปตรวจสอบเป็นร่องน้ำเน่าน้ำมันก็เน่าเหม็นและแล้วใกล้อยู่บ้านพักนี่แหละนะฮะทีนี้ตอนไปเจอไปเจอร่างของผู้ชายคนหนึ่งคือตอนไปเจอเนี่ยร่างไม่ได้สวมเสื้อผ้าเลยนะครับลักษณะนอนคว่ำหน้าอยู่ในน้ำแล้วมันเน่าเปื่อยแล้วอะนะฮะเราไม่รู้ทำไมถึงไม่มีคนเห็นจุดนี้เพราะมันก็แบบเป็นที่โล่งแจ้งแบบนี้นะฮะแล้วบางส่วนเนี่ยเห็นเป็นโครงกระดูกแล้วนะที่คอเนี่ยมีรอยสักรูปดาวอยู่นะครับ
ค่ะ
ทีนี้เนี่ยภาพที่มันน่าสังเวชใจหดหูใจยิ่งนักคือตอนที่ไปเจอเนี่ยตัวเงินตัวทองกำลังกัดกินแทะร่างผมขออภัยผู้ชมที่ทานข้าวกลางวันอยู่นะฮะนะตัวภาพที่เห็นคือตัวเงินตัวทองเนี่ยไปไปกินร่างไปแทะร่างของผู้ตายแล้วนะฮะทีนี้เนี่ยตำรวจก็เลยพยายามที่จะไปหาหลักฐานว่าผู้ชายคนนี้เป็นใครจนทราบว่าผู้เสียชีวิตเป็นชาวเมียนมาชื่อว่าซอเปียหรือว่าซอพยาอายุสามสิบสองปีเป็นคนงานของร้านจำหน่ายวัสดุก่อสร้างย่านทุ่งครุนะฮะแต่มาอยู่กับเพื่อนที่บ้านหลังนี้นะฮะในซอพยาเนี่ยหายตัวไปเจ็ดวันแล้วเขาก็ตามหากันสุดท้ายจนไปเจอเป็นศพถูกพบกลายเป็นศพนะฮะคือวันที่ยี่สิบหกกุมภาพันธ์ที่ผ่านมานายจ้างไปแจ้งความว่าลูกจ้างที่ชื่อซอพยาเนี่ยหายไปก็ไปแจ้งไว้ที่สน.ทุ่งครุแล้วบอกว่าเช้าของวันที่ยี่สิบสาม นายคนนี้เนี่ยเท่าที่เห็นเนี่ยมันกระโดดขึ้นรถสองแถวจากหน้าร้านแล้วก็หายไปเลยแล้วก็ไม่รู้ว่าหายไปไหนครับนะฮะหลังจากนั้นติดต่อไม่ได้เลยนายจ้างก็เลยไปแจ้งความเพราะกลัวจะเป็นอันตรายไม่รู้ว่าหายไปไหนขึ้นสองแถวไปหาใครหายยี่สิบสามใช่ไหมพอหายไปสามวันก็เอ้ยเอะใจก็ไปแจ้งความวันที่ยี่สิบหกจนกระทั่งมีคนไปเจอศพนะฮะเพราะว่าตัวเงินตัวทองเนี่ยมันลากชิ้นส่วนบางชิ้นส่วนเนี่ยออกมาแล้วคนไปเห็นก็เลยตามไปเจอว่าเอ้ามันไปเอาชิ้นส่วนของศพคนขึ้นมาคนก็เลยไปเห็นว่ามีศพอยู่ที่ร่องน้ำตรงนั้นครับ ทีนี้เนี่ยนายบุญชูแก้วสมซึ่งเป็นนายจ้างของผู้ตายบอกว่าจริงๆผู้ตายเนี่ยซอพยาหรือซอเปียเนี่ยเป็นคนนิสัยดีนะอาจจะมีการดื่มเหล้าบ้างอะไรบ้างแต่ก่อนเกิดเหตุเนี่ยเขามีอาการแปลกๆคุณผู้ชมอันนี้นายจ้างบอกนะเขาหวาดระแวงแปลกๆเขามีการหวาดระแวงกลัวเสียงหูแว่วได้ยินเสียงนกร้องก็หาว่ามีคนมาทรงมาสั่งอะไรก็ไม่รู้เขาก็บอกกับผมว่าอันนี้นายจ้างบอกว่านะฮะคือไม่รู้ลูกมัน คุยอะไรกันหรือว่านกมันคุยอะไรกันอะไรแบบนี้คุณผู้ชมคือเขาหูแว่วแล้วก็มีอาการหลอนไปนะฮะสักพักหนึ่งเขาก็บอกว่าลูกพี่มันคุยอะไรกันก็ไม่รู้มันจะมาจับผมหรือเปล่าก็ไม่รู้อ่ะลูกพี่ก็บอกเฮ้ยเป็นอะไรอ่ะนะฮะส่วนตัวนายจ้างบอกว่าอาการแบบนี้มันเหมือนคนโดนคุณไสยเพราะลูกน้องเขาหน้าตาดีแล้วมีผู้หญิงมาติดพันเยอะอาจจะโดนผู้หญิงทำของใส่ก็ได้
ในบรรดาลูกน้องผมก็มันนี่แหละ
อืม
เบอร์หนึ่ง ส่วนตัวผมว่าไสยศาสตร์เพราะว่า
อ๋อ
หนึ่งไอคนเนี้ยมันหน้าตาดีแล้วมันมีผู้หญิงมาติดพันเยอะ
เออ เออ
บางทีก็ บางทีก็เหมือนคนหนึ่งอยู่ห้อง
อ่า
ผู้หญิงคนหนึ่งอยู่ห้องอีกคนหนึ่งมาที่ทำงาน
อ่า
อะไรเงี้ยผมก็คิดว่าเอ๊ะและอีผู้หญิงที่มาแล้วมารู้ที่หลังว่ามีเมียแล้วมันเกิดความแค้นหรือเปล่าหรืออะไรยังไงเราก็ไม่รู้
อ๋อ อ๋อก็เลย
อันนี้นายจ้างก็เป็นข้อสันนิษฐานเบื้องต้นนะว่าเขาอาจจะมีแฟนเยอะมีผู้หญิงเยอะอาจจะแบบโดนทำร้ายเพราะความหึงหวงหรือเปล่าแต่ว่าตำรวจก็ยังตรวจสอบในห้องอยู่เพราะว่าคือตอนนี้ในห้องเนี่ยมันไม่เจอร่องรอยการต่อสู้ไม่เจอคราบเลือดไม่เจอหลักฐานใดๆไม่เจอการรื้อค้นก็เลยยังไม่สามารถที่จะมุ่งไปปมไหนได้ยังอยู่ระหว่างการรวบรวมหลักฐานและก็ขยายผลต่อไปครับ